เอามา เริ่มเลยนะ อ่ะหนูไปยืนใกล้ๆดิ ว่าหนูตัวใหญ่เท่าต้นไม้ไหม อ่า
ตรงเนี้ย
ใช่ เอาเข้าไปอีกไปจับใบมันเลย จับดูดิ
มันไม่เข้าไป
ฮะจับดูดิ
จับเลยไม่เป็นไรลูก ไม่มีใครบอกให้หนูไปทำในสิ่งที่อันตรายเข้าใจไหม
มันใบใหญ่มากเลยนะ เห็นไหม
ใช่ใบใหญ่
ดูดิ โอ้โหดูป๊าเท่าฝ่ามือเลยนะเขาเรียกว่าต้นอะไรไม่รู้ ใช่ไหม
ใช่
หนูมาทำอะไรวันนี้
วันนี้มาดูในไดโนเสาร์แล้วก็
ไดโนเสาร์
กระดูกไดโนเสาร์
หรอ
ใช่ ทางเข้าอยู่ตรงนู้น
หรอแล้วมันดูกระดูกไดโนเสาร์
แล้วก็ข้างในก็จะเป็นรูปปั้นไดโนเสาร์อีก
หรอ ว้าว โอเค